ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มนะครับ บ้านหนองสีมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็สิเปิดราคางัวแม่ลูกนี่ล่ะอีแม่หัวรุ่นเนี่ยครับ ฝนตกด้วยครับ ความสูงแม่อยู่ประมาณ145บวกลบเบิ่งเลยครับ ผมอยู่ในห้องเด้อครับ นั่นล่ะ กินหญ้าดีเลี้ยงง่ายครับ ที่ผมเอามาลงรถนี่บ่าย 3นี่ผมได้มาน้ำโมนี่ใช่ผมนี่โคราชนี่ ตอนนี้แล้วนี่เวลานี่4 โมง 5 โมงที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยฝนตกเลยครับ ดึงมาไว้ห่านเฟียงสองรอบสามรอบบ่อยู่นี่ออกมากินหญ้าเขาครับเบิ่งเบิ่งเลยครับ ผมว่าน่าเลี้ยงน่าเจ็บนะครับ เนี่ยเบิ่งเลย เปิดราคาไว้31,000ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ ก็พูดคุยต่อรองกันได้ครับแล้วแต่ไก่ไว้เด้อครับ นี่ ผมอาจจะบ่เวียนมาเลยเพอฝนย่อยนี่เห็นบ่เห็นสายฝนบ่ ครับผมจะบ่ออกไป รับประกันค่าทกค่าถอนครับ15มื้อรับประกันตำนี้แหละครับรับประกันทุกแนวเลย ลูก3 เดือน4 เดือนนะครับนี่ลูกดีครับขนาดลูก พอพันน้ำบานนะครับยังออกมาดีอยู่ นี่คันมันขึ้นมาเข้าไปทับ ใส่พอดีๆกับมา มักพอนอกพอหยังใส่หลอดเข้าไปเพราะว่า สุดยอดอ่ะ นี่เบิ่งเลยครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายเนี่ย ผม ได้มาผมเห็นว่าตัวนี้เนี่ยครับแต่ตัวหนึ่ง ที่มาลงรถเนี่ยหาหมอออกแล้วครับสิไปแล้วครับจะไม่อยู่แล้วครับ นี่เบิ่งเลย นี่ผมนั่งกินเหล้าแต่บ่าย 3นี่เบิดขวดหนึ่งแล้ว ขวดนี้เราได้ครับว่าความจริงเลย ผมเลยมาถ่ายบรรยากาศนี่ฝนตกเลี้ยน อยากเห็นบรรยากาศครับพี่น้องอยากให้พี่น้องเอาไปเลี้ยง มันธรรมดา140บวกว่าพอมัน40เลย45บวกลบวัดไม่แล้ว มันงัวหน่อยมันธรรมดาบ่เป็นธรรมดานี่บอกถือว่าขอโทษขออภัยติดพันอยู่เบา145บวกลบ ลำใหญ่ลำยาวครับ ถือว่าสุดคุ้มครับลูกแรกครับ ง่วงก็ได้2 ปีกว่ารับประกันตำนี้ครับ เครื่องดำเปื่อทั้งแม่ทั้งลูกครับนี่ตรงแรกครับ ตรงให้พี่ตัวอีสานพร้อม31,000ครับได้งัวสองตัวสองหัวใจ แนะนำเลยครับ สื่อเฮียนได้สั้นครับ ที่ก็สื่องัวตัวเดียวครับ นี่แม่บอกงี้ ตรงให้ฟรีพร้อมครับ บ่ออกไปครับมัน ฝนมันจะถึก กล้องผมถือโทรศัพท์ผม นี่เอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผมรับประกันตำหนิเลยตัวนี้ครับยังดำเปื่อยๆทั้งแม่ทั้งลูกเด้อหางก็ถือว่ายาวดีครับ ผมสิบ่ส้มเด้อครับ แต่ผมสิดึงเข้ามาใกล้ๆก็ได้อยู่แต่ผมบ่ดึงดอกเอาธรรมชาติเฮา นี่ให้เห็นๆเลยครับเบิ่งลูกสาวเด้อครับ 3-4 เดือนครับ กินหญ้างอบๆนี่ดิ มาแจ้มาเลย ครับผม นี่ครับธรรมชาติแบบเพื่อชีวิตนะครับ ใครเห็นบรรยากาศ พี่น้อง ผม จริงใจครับผมบ่มองเมียดอก จริงแรงตันเลย นี่ เพิ่งลูกสาวแล้วครับ 3-4 เดือนมั้งนะ นี่คือสิใช้บ่โดนเด้อว่าฝนมันใหญ่ฝนตกแค่ผม ก็จะว่า ถ่ายมุมเดียวครับ นี่ถ่าย ปล่อยเลยนี่ครับถ้าผมเอามาลงรถที่บ่าย 3นี่มันก็ไปใส่มาใส่เลยครับ ฝนตกมาตลอดเลยครับนี่เบิ้งรถนี่มืดตึบเลยครับ ปวด แปลกอยู่ ดึงมาไว้นี่นั่นเฟี้ยงนี่มันยังบ่อยู่เลยครับแต่ว่าบ่ปลูกเลย ไปผมมาให้ธรรมชาติที่สุดครับ นี่ เบิ่งเลยครับ หาจังสี่ไปครับมีให้มันกินบ่หญ้า เจสว่างัวกินหญ้าบ่ดีครับผมว่ามีให้มันกินบ่นี่ผมก็เงินคือกันล่ะฝนตกนี่มันบ่ยอมเข้าห่มนี่ นี่ เบิ่งเลยครับฝน <laughs> ผมก็ตากฝนท้ายนี่นะ ผมอยากเห็นบรรยากาศ นั่นล่ะ สุดยอดครับ ถือว่าคุ้มครับ งัวบ่เป็นงัวหน่อยๆนะงัวเงินแสนเนาะ โอ้ ขายตามสภาพตามปัจจุบันครับ นั่นล่ะเบิ่งเลยเงา หลาดปานรถไฟครับ แข้งขาดีบ่ต้องห่วงครับรับประกันครับ ถ้ารถเขาผมกับ เขาอูเขาซ่องฝนตกเลยครับ นั่นแหละ ถ่ายให้เห็นบรรยากาศครับครับ ต้นไม้ร่ม 3-4 ต้น พอดีละเห็ดเฟื่อน ร่มแห้งครับเมื่อวานน้ำคู่สาผมจะได้ตัดอยู่แล้วยานมันขาดสายไฟ ดีอยู่ผมยานสายไฟขาด ร่มแห้งป่านเดือน4เดือน5ป่านฟ้าฝนไม่บ่แปลกเกัน เคียงดีทั้งแม่ทั้งลูกครับเบิ่งเลยครับ กันตัวหนึ่งมัน ปล่อยบ่ได้หรอกครับผมสิบอกว่าจั่งซั้นเลย งัวมาใหม่นี่ แต่บ่ผูกไปแล้วรีบมับแล้วครับ อาจสิเว้าโดนเล็กน้อย ผมอยากถ่ายเห็นบรรยากาศซื่อๆครับ ธรรมชาติ นี่แหละครับ ตัวหนึ่งบ่กินดีครับหญ้ากันฝนตกแล่นหาหม่องต้นแล้วครับ เนี่ยผมก็เงินเยอะกันนะ <laughs> เปียกฝนมองจาก พาลูกกินหญ้าเสยผมก็เงินอยู่ ดึงเขา 2-3 เที่ยบ่ยอมเขาย่านมันเป็นหวัด นั่นแหละ เอาไปเลี้ยงไว้เจ็บครับพี่น้อง วางเลยจ้ะ ซื้อจั่งซี้บ่มีทางขาดทุนผมสิบอกเลยว่า ขายลูกเลี้ยงแม่ขายแม่เลี้ยงลูกซื้อ2ได้3ไปทับเอาไหม อย่าซื้องัวตัวเดียวแนะนำเลยพี่น้อง มือใหม่ กับมือเก่าแล้วก็แล้วแต่เขาเจ้า กันรู้มากก็แล้วแต่เขาเจ้า นั่นแหละผมแนะนำมือใหม่เลยนี่ผมแนะนำเลย ซื้อแบบนี้ไป ซื้อแม่ลูกนี่ นี่ผมยางน้ำทายเด้อครับ ธรรมชาติ นี่คือที่ผมเดินผมเลยนี่ผมปล่อยไว้แต่เลี้ยงงัวเลย นั่นแหละ คือคูณไว้3 ไร่ 4 ไร่นี่ครับ ไว้แต่ท้ายคลิปละไว้แต่เลี้ยงงัวล่ะครับ นี่ล่ะ เลี้ยงต้นชาติทั้งเสียมาแล้วก็บ่มีแนวกินนี่บ่ได้ครับ ครับผม ไม่เว้าด่วนแล้วครับ8 นาที 9 นาทีจ้ะ เอาเก้าซะให้เก้า ดี10ดีซะ นั่นละ มามามาห่มมา มามา นี่ละงามๆกับพี่น้องนี่ เบิ่งเนี่ยแม่ซ้ำสร้างหน่อยครับผม ครับขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ